เอาจริงๆนะครับมีความใจหายนะ คือปกติมันจะเป็นวันศุกร์ที่คือใกล้ๆวันศุกร์ก็จะเริ่มต้องคิดแล้วว่าศุกร์เนี่ยทำอะไร สองทุ่มครึ่งนะว่างไหม แต่พอวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันนี้ไม่ได้คิดเพราะว่าวันนี้ถูกล็อกมาที่นี่ใช่ไหมอาทิตย์หน้าจะไม่มีคิดแล้วว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว
มีได้ Netflix ไง
Netflix ก็ได้ย้อนหลังไม่แต่หมายถึงว่าแบบ
อ๋อ
on time อ่ะ on air time อ่ะอะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็ มีทั้งดีใจแล้วก็มีทั้งเสียใจนะครับผมก็ดีใจก็คือแบบว่าดีใจที่ว่าเราเดินทางมาถึงตอนที่แบบว่าจะได้เห็นแล้วว่ามินกับคิวอ่ะจะไปจบกันที่ตรงไหนแล้วก็เรื่อง KidNAP ของเราจะไปจบที่ตรงไหนแต่ว่าก็แอบใจหายนิดนึงเหมือนที่โอมก็เป็นเหมือนกันก็คือวันศุกร์ก็คือปกติพวกเราก็จะแบบคุยกันแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็แบบเหมือนคุยกับแฟนคลับเล่นกับแฟนคลับในทาง X ครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็จะอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้ เล่นกับแฟนคลับแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมก็แอบใจหายนิดนึง
ก็เล่นได้ครับเล่นอย่างอื่นก็ได้
<laughs>
ครับก็คือดีใจที่ว่าแฟนคลับให้การตอบรับซีรีส์เราแบบดีมากแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไร เดินทางมากับทุกๆตัวละครเติบโตขึ้นกันทุก EP แล้วแบบคอยให้กำลังใจตัวละครของพวกเราตลอดแต่อย่างหนึ่งที่เหมือนที่โอมกับเล้งบอกก็แบบรู้สึกใจหายเสียใจเพราะว่าทุกศุกร์อ่ะ เรารู้แล้วว่าเราแบบจะมาประจำโซเชียลแล้วจะคอยมาอ่านคอมเมนต์แฟนๆที่แบบเฮ้ยใครทำอะไรเฮ้ยนี่ คนดีหรือเปล่าเฮ้ยนี่มีพิรุธหรือเปล่าเราก็จะคือนึกออกไหมเรารู้ทุกอย่าง แต่เราอ่ะก็แอบยิ้มในใจว่าแน่ไม่รู้อะไร
แน่
เดากันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกใจหาย
ไม่เงินค่ะ
ครับก็ผมก็คือรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่า
เอาด้วยเลย
เนี่ย
เลือกเลย
ทุกคน
ต่อ
ชัดเลยก็คือทุกวันศุกร์เนี่ยพวกเราก็จะมาพิมพ์อะไรคุยเล่นกันในโซเชียลกับแฟนคลับใน X ทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับก็หลังจากนี้ก็กลัวว่าโพสอะไรไปจะไม่มีใครมาเล่นอะไรกับเรา
ไม่ยังไงพวกเราทุกคนพร้อมเล่นกับคุณอยู่เล่นกับคุณอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเล่นด้วย
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นในโซเชียลกันเหมือนเดิมอยากให้แฟนคลับมาแจมกับพวกเราเหมือนเดิมแล้วกัน
ครับผม
เชล
อ่ะเหรอ คนใจหายไปไหมหนูหายใจ พี่เขาบอกให้หนูเล่น
เตรียมมา
พี่โอม
บอกให้หนูเล่น
ไม่ก็ใจหายกันหมดเลยไงเดี๋ยวมีคนไม่หายใจ
โอเคก็พูดตรงๆก็หาย
เฮ้ย
จะหายใจจริงๆนะ
โอ้
ใจหายค่ะเพราะว่าเราเรียกความที่เรียกว่าอยู่กันมาตั้งแต่คิว1จน on air จนตอนนี้ EP สุดท้ายแล้วก็ มันจะจบแล้วเนาะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็ วันศุกร์ สองทุ่มครึ่งจะไม่มี อย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ใจหายแต่ก็ดีใจด้วยเหมือนกันที่ เรียกว่าไง ผลงานของพวกเราได้ประสบความสำเร็จจนถึงเนี่ย จุด
ก็เป็นเรื่องแรกของเราด้วย
ใช่ก็แบบว่ารู้สึกประสบความสำเร็จใช่ ประมาณนั้น
ผมเองก็คงรู้สึกเหมือนทุกคนนะครับผม <laughs> ก็
หายใจ
หายใจเหรอ
ใจหาย อ่ะจริง ๆ ดีใจแหละ เพราะว่า มันจบลงได้ด้วยดีอะเนาะซึ่งมันก็ได้พิสูจน์ความสามารถของหลายคนได้เห็นพัฒนาการของหลายคน ซึ่ง ผมคิดว่าหนึ่งในนั้นก็มีตัวผมเอง ก็ ดีใจที่มันจบลงอย่างแบบ ครบถ้วนแล้วก็เรียบร้อยดีครับผม
แต่ละคนคือดูผูกพันกับตัวละครมากเลยตัวละครที่แต่ละคนได้รับมันได้ คือเราเริ่มจาก
อ่ะของผมก็ได้ครับผมของผมนะครับผมรับบทเป็นคิวนะครับคิวก็จะให้แบบเหมือนความกล้าหาญแล้วก็แบบความมุ่งมั่นที่จะแบบแก้ไขปัญหาของตัวเองซึ่งคิวก็คือแบบ ก็คือถ้าเท่าที่ทุกคนรู้มาก็คือคิวจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคิวแบบไม่เคยยอมแพ้หรือว่าไม่เคยแบบที่จะปล่อยปละละเลยปัญหาของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขมันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเรื่องครอบครัวกับพ่ออะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คิวให้ตัวเราจริงๆ
ครับของโอมใช่ไหมครับของโอมก็เอาตรงๆเลยครับสำหรับผม มินให้ความใจเย็นกับผมมากๆทำให้ผมจากคนที่เป็นคนแบบแข็งกระด้างอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบโผงผาง ทุกวันนี้ผมเป็นคนใจเย็นมากเลยจากตัวละครมิน แล้วก็ให้อีกเรื่องหนึ่งคือ การที่เราได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า โดยที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเราก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้เรื่อยๆในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวละครมินให้ผมมา ก็ขอบคุณมินมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้เติบโตไปกับตัวละครนี้
อืม
ครับผมส่วนผมตัวละครผมก็ให้ความ นิ่ง มั้ง <laughs> โอเคคือตัวพี่เสือเป็นตัวที่นิ่งมาก ซึ่งจริง ๆ ก็ให้ความเป็นผู้ใหญ่เรามากขึ้น แล้วก็ ค่อยๆคิด ค่อยๆพูด แต่ก็ให้ได้ประมาณตอนที่เล่นอยู่ พอสักพัก <laughs> ก็เริ่มกลับมาเป็นตัวอีกแล้ว แล้วก็จะเริ่มกลับเข้าไปนึกถึง character ตลอดว่าเออพี่เสือเขาให้อะไรเรามาบ้างเขาให้แบบนี้เรานะเราก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เวลาเช่นเวลาใครถามหรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้จักแบบทวนคำถามเขาก่อนแล้วค่อยตอบออกมา
อืม
ของผมตัวละครเจมส์ก็สิ่งที่ให้กับผมเนี่ยคือตัวละครเจมส์เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องอะไร แม้ตัวละครจะอยู่ในสถานการณ์ที่ คอขาดบาดตาย ก็ยังจะแบบเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกตลอดเวลา แล้วก็มองอะไรเป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ ให้ผมเลยก็คือแบบหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่า คงจะมองอะไรที่แบบไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา ทุกอย่างมันผ่านไปได้ แค่เราต้องมีความอดทน
เฮ้ย สุดยอด
ขนมจีนจริงๆขนมจีนก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆตัวหนูเลยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนที่ที่ขนมจีนเนี่ยเป็นเหมือนที่ที่ให้หนูแสดงออกความเป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งที่เรา ไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นแบบว่า เป็นเหมือน
discover ตัวเองในมุมใหม่ๆ
ใช่ cover ตัวเองในมุมใหม่ๆใช่ค่ะให้แบบว่าตัวเองได้เจอมุมใหม่ๆของตัวเองมากขึ้นด้วยใช่เช่นการกรีดผู้ชายที่แบบว่า ออกมาได้อย่างเต็มที่ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ
ใช่
สำหรับผมขอ บอกก่อนว่าวันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับพอดีเพิ่งไปผ่าตัดใต้ลิ้นมา
อ่า
ใช่ พังผืดใต้ลิ้น ก็เลยตัดตอนนี้อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยก่อนนะฮะ สำหรับคำถามที่ว่า
การ
ซองให้อะไรกับเราบ้าง ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองอ่ะมันคล้ายกับเชลซีแล้วกันมันแค่เป็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่าที่มันอาจจะมีความรู้สึกทางด้านอารมณ์มากกว่ามี ความคิดเยอะกว่าตัวเราในชีวิตจริงซึ่ง ก็นั่นแหละครับมันก็เหมือนมันเป็นการ explore ความรู้สึกความคิดเราเอง ในตัวเรานี่แหละที่เอามาประยุกต์ใช้กับตัวละคร เม่น เมื่อกี้ไม่มีที่ตอบหรอ
เออ
ขอถามถึงเรื่องความคือใต้ลิ้น
ครับผม
เขาบอกว่ามันจะนานช้านานแค่ไหนที่จะกลับมา
คือเขาบอกไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งแต่ผมก็กลัวๆอยู่เพราะว่า มะรืนนี้ต้องถ่ายแล้ว
ทำอะไรอยู่
ไม่เป็นไรเราทำได้
อืม
ไปไวเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
มาที่เลคือซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเล
ใช่ครับผม
รู้สึกไงบ้างกับที่เป็นบ้างไหม
รู้สึกยังไงบ้างหรอ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่แบบว่า support เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัว KidNap เองนักแสดงทุกคนแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยผมก็ขอบคุณมากๆเพราะว่า หมายถึงเสียงจากทุกคน feedback จากทุกคนที่ผมได้อ่านมาผมเอาไปพัฒนาตัวเองทุกอย่างแล้วก็ทำให้ผมแบบ คล้ายๆเป็นแรงที่ทำให้ผมแบบว่ามีแรงในการพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็คิวนี่ให้อะไรผมเยอะมากๆในฐานะที่เป็นนักแสดงเลยได้ เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ขอบคุณ ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วยครับผม
ความที่ซีรีส์ออนติดเทรนด์ตลอดไม่ใช่แค่เอเชียติดข้ามไปฝั่งยุโรปด้วยแต่ละคนคือเป็นแบบที่เราคือกระแสแรงมาก
ครับ
เอาจริงๆคือรู้สึก
รู้สึกดังตอบเขาไป
อะไร อ๋อก็
เป็น popular เหรอ
รู้สึก popular รู้สึกดังครับ แล้วก็ <laughs> ก็คือเอาจริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็คือตื่นเต้นทุกครั้งหลังจากที่ EP จบแล้วเฮ้ย ซีรีส์เราไปถึงเทรนด์ขนาดไหนแล้ว แล้วก็แบบพออีกวันต่อมาเราก็จะเห็นเทรนด์หรือว่าจะเห็นอะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่า เออ ติดหลายประเทศแล้วก็ หลายๆหลาย ๆ ประเทศก็ชื่นชมมาคอมเมนต์เรา มาโพสต์เล่นกับเราตลอดก็รู้สึกแบบดีใจมากครับ
แล้วหลาย ๆ ประเทศก็คือแบบว่าคิดไม่ถึงว่าเขาจะมาว่าจะไปติดเทรนด์ที่นั่นเลยนะอย่างเช่นแบบมาดากัสการ์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน บราซิลอะไรอย่างงี้
ใช่แบบว่าแบบคาดไม่ถึงว่ามันจะแบบไปถึงซีรีส์ของพวกเราจะแบบไปถึงตรงนู้นได้อะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมาก
ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ ก็เหมือนกับเพื่อนทุกคนครับรู้สึกว่าเราดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ เพราะครับเรารู้สึกว่าแบบทุกพวกเราเนี่ยไปดังแบบตรงอีกซีกโลกเลยนะเขาแบบรู้จักพวกเราด้วยเขาได้ดูพวกเราด้วยก็รู้สึกดี
โอมหลัง
ครับผม
เป็นไงบ้าง
มันเหมือนว่ามันทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ได้สะท้อนออกมาจากตัวซีรีส์ครับแบบว่ามันไม่ใช่แค่ เขาเรียกว่ายังไงดีมันได้เห็น taste เห็นความชอบเห็น เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอมันออกไปถึงต่างประเทศเยอะๆครับมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ คนเราก็โฟกัสกันแบบคล้าย ๆ กันนะ ความรักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันได้เห็นถึงความรักที่เขามอบให้เราได้เห็นถึง แรงผลักดันได้เห็นถึงกำลังใจที่เป็นที่ที่เราแบบอาจจะไม่ได้คิดไว้แต่แรกว่าเฮ้ย มันจะมีตรงนี้เกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งเกิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็ ไม่รู้ผมแอบนั่งยิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณ thank you for everyone for supporting us and I love our series, love our character and hope to see you.
ค่ะก็ทุกครั้งที่เปิดเข้า X ก็จะ โอ้ มันเยอะขนาดนี้ได้เหรอ แล้วก็ไล่อ่าน ยิ่งพอเจอชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบโอ้ยเรื่อง ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกด้วยหนูก็ยิ่งแบบว่า โอเคเรามาถูกทางแล้วล่ะ
อ่า
โอเค มีคนชมมีคนชอบในขนมจีน รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ผมเองก็ ไม่รู้สึกว่าดังอะไร
เออ
ดาราก็คน
เออ
จากใจปะ
ล้อเล่น
จากใจปะเนี่ย
ล้อเล่นก็ ทุกครั้งที่ อะไรกระเด็นครับ ทุกครั้งที่เหมือนซีรีส์ on เสร็จเราก็จะเข้าไปดูแท็กว่าแบบเขาพูดอะไรกันบ้างนะเกี่ยวกับ EP นี้ซึ่ง ในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ผลงานนี้ออกมาได้ ก็ดีใจครับผมที่ หลายครั้งอะมันทำให้ทุกคนอะมีความสุขทุกคนแบบ entertaining ได้แบบ ดีใจมากครับ
สำหรับ Final EP คืนนี้ความพิเศษที่เราจะได้เห็น
เริ่ม
มันจะมีอะไรมา spoil นิดนึงให้องค์กับเ
spoil นิดนึงใช่ไหมครับ จริงๆมันมีซีนหนึ่งใน Final EP ที่ผมคิดว่า คือผมคิดว่าน่าจะต้องมี Final EP ที่มาดูด้วยกันแหละ แล้วตอนถ่ายแล้วรู้ว่านี่มันเป็นซีนสุดท้าย ก็เลยมีการขอดีไซน์พุ่มกับไว้หน่อยนึงว่า ถ้าคนดูได้มาเห็นสิ่งนี้ด้วยกันในภาพจอใหญ่ๆอาจจะ work น่าดู อันนี้เป็น spoil จากผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนตัดเขาตัดออกมายังไง รอดูแต่ว่าพวกผมทำกันไว้ให้ครับ
เด็กอ่ะ
ครับผมก็สำหรับความพิเศษใน EP สุดท้ายวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นโชว์พิเศษจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าพวกเราทุกคนก็ผ่านกันมา 12 EP เนาะแล้ววันนี้พวกเราก็แบบอยากจะขอบคุณด้วยการที่โชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบโอเค มาสร้างความสุขอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ ครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มาดูแต่ละวันนี้หรือว่าเป็นคนทั่วโลกเลยที่
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ อยู่ที่นี่หรือว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่หน้าจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ support ซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเรา support พวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support เลยไม่ว่าจะเป็นคนที่วันนี้มาดูด้วยกัน หรือว่า อยู่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าจากต่างประเทศ inter fan ที่ทุก ๆ ที่เลย ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของพวกเรา ขอบคุณที่ เขาเรียกว่ายังไงดี ให้กำลังใจกลับมาในทำให้เราเติมเต็มความตั้งใจนั้น ความเหนื่อยที่พวกเราทุกคน ร่วมกันทุ่มเทแล้วทำผลงานชิ้นนี้ออกมา วันนี้ก็ได้เห็นถึง เขาเรียกว่าอะไร ผลตอบรับจากแฟนๆได้เห็นถึง feedback ต่างๆทำให้สิ่งที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันมีคุณค่ามันไม่ใช่แค่การที่แบบเรา
อืม
เอะอะว่างๆก็ไปทำเป็นเล่นละครหรืออะไรเงี้ยมันคือการที่เราเหมือนแบบตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา
<laughs>
แล้วมีคนรัก มีคนเชื่อ มีคนเดินทางไปด้วยกัน มีคนให้กำลังใจไปด้วยกันนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ healing นักแสดงมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ